สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันในรายการ สาม นาทีกับราชบัณฑิตนะคะ การศึกษาที่มีคุณภาพมีส่วนสำคัญในการสร้างทรัพยากรบุคคลที่จะเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาประเทศค่ะซึ่งปัจจุบันการศึกษาไทยนั้นยังด้อยประสิทธิภาพกว่าประเทศอื่นๆนะคะสาเหตุเกิดจากอะไรและเราจะพัฒนาการศึกษาของเด็กไทยให้มีคุณภาพได้อย่างไรเราไปติดตามคำตอบกันค่ะ
เนื่องจากสมรรถนะเป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นเครื่องมือที่จะใช้ในการดำรงชีวิตในโลกปัจจุบันนะคะ ทางคณะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษาจึงได้จัดตั้งคณะทำงานและคณะวิจัยขึ้นมาคณะหนึ่ง เพื่อศึกษาว่าสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับเด็กและเยาวชนไทย ควรจะมีอะไรบ้าง ผลปรากฏว่าได้เป็นสิบสมรรถนะด้วยกันนะคะสมรรถนะด้านการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร สมรรถนะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สมรรถนะของการใช้กระบวนการสืบสอบทางวิทยาศาสตร์ และสมรรถนะการใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนอีกสองสมรรถนะก็คือสมรรถนะทักษะอาชีพและการเป็นผู้ประกอบการ และสมรรถนะทักษะชีวิตและความเจริญแห่งตน ถัดไป ก็คือสมรรถนะด้านการคิดนะคะ ด้านการคิดขั้นสูง รวมทั้งสมรรถนะด้านการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัล สองสมรรถนะสุดท้ายก็คือสมรรถนะด้านการทำงานแบบรวมพลังเป็นทีมและมีภาวะผู้นำ และสมรรถนะด้านการเป็นพลเมืองตื่นรู้ที่มีสำนึกสากลค่ะ ทั้งสิบสมรรถนะนี้จะช่วยให้เด็กและเยาวชนไทยของเราเป็นคนไทยที่จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ได้อย่างมีคุณภาพ
เพราะเด็กในวันนี้คือกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศของเราในวันข้างหน้านะคะและการกำหนดสมรรถนะหลักที่จำเป็นสำหรับเด็กและเยาวชนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยยกระดับการศึกษาของไทยให้มีคุณภาพค่ะ และนี่คือรายการ สาม นาทีกับราชบัณฑิตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ